10 บาท
คุณไม่ใช่ AF6 กันอีกแล้วนี่เขา6ใช่ไหม
ใช่ใช่
นี่ AF อะไรเนี่ย
AF เช็ดครับมัน6แล้ว
เฮ้ยใช่
ผมเห็นพี่ฮากันมาก
ไม่ใช่
AF6 ต่อไปเป็น AF เช็ดไว้ คุณตุ้ยคุณตุ้ยคุณตุ้ยนี่ประมาณ AF3 ใช่ไหม
ครับ
3 AF3
AF3
นานแล้วดิความดังไม่สั่งซา
3 ปี
ดังเมื่อปี 2489
นานไปพี่
ไปเหรอ
ครับที่เป็นข้าวที่กดแดงไปเลขนะ
AF3 เลยตอนนี้แต่เขาเล่นหนังอะไรมาไง
จริงอ่ะ
เรื่องกอดผมดู
เรื่องอะไร
8 ขาเรื่องกอด
แขนสามแขน
สามแขนสามแขนถึงว่าไปดูเรื่องอะไรวะวันนั้นแล้วไม่
ไม่
ออกทีแมงมุม
หนังล่าสุดเขาเพิ่งมาติดต่อเหมือนกันตอนนี้ผมหาพระเอกให้ผู้จัดเขาอยู่เหมือนกันครับ
ดีดีมากดีมากเรื่องอะไร
พี่ตี้สนใจไหมฮะ
ไม่สนใจดิ
ผมเห็นหน่วยก้านเมื่อกี้ผมนั่งดูอยู่เหมือนกัน
ใช้ได้เลยใช่ไหม
จิกหัวขึ้นมาขำ พอรับมุกผมไม่ได้ทำไมต้องติดเป็นผมไม่เข้าใจ
หัวขึ้นมาขำบ้าเรื่องนี้ไม่ได้พี่ติ๊กก็ติดคิวหนังอยู่
เรื่องอะไรฮะ
ตามล่าไอ้หน้าหนอน เฮ้ยหมายทีเฮ้ยเชิญเขานั่งก่อนดิเชิญเขานั่งเชิญเขานั่งก่อน
เก็บนี่หน่อยเก็บนี่หน่อย
คุณตุ้ย
ครับ
เมื่อกี้กุ้งบอกว่าล็อกรถล็อกรถล็อกแล้วล็อกอีกทำไมคุณทำไม
กลัวจะไม่ได้ล็อกวนอยู่
ด้วยความที่ผมเป็นคนห่วงรถมากครับ แล้วผมก็จะแบบว่ากลัวตั้งแต่สมัยที่แบบว่าขับรถแบบใช้กุญแจล็อกไม่ได้ใช้รีโมทอะไรเงี้ยผมก็จะคอยจับประตูอะไรเงี้ยฮะ
อ๋อล็อก
ดูว่าล็อก
หรือยัง
กลัวว่าลืมล็อกหรือเปล่าเนี่ยก็จะป้องกันตัวเองโดยการแบบว่าจะไม่ให้พลาดอะไรเงี้ยฮะ
ก็เลยกลับไปดูใหม่
ไอ้ที่ลืมเนี่ยหลายคนก็เป็นนะอย่างผมก็เป็นนะ
ทำไม
เข้าห้องน้ำลืมปิดประตู ลืมมากเลย
อันนี้ไม่ใช่นะอันนี้โรคจิตแล้วออกแนวชอบโชว์แล้วคุณอ่ะแต่เรื่องนั้นเป็นคน sensitive มาก
จริงป่ะ
ว่าอย่างนั้น
เหรอทำไมอ่ะ
ว่าอย่างนั้นเห็นบอก sensitive มาก
เป็นยังไงอ่ะ
ก็จริง ๆ ก่อนหน้านี้พอมีโอกาสได้แบบว่ามีหัวใจได้ชอบกับผู้หญิงอะไรนู่นนั่นนี่
คือไปติดหญิงอะไร
มีหัวใจที่ชอบกับผู้หญิง
มีหัวใจไปชอบกับผู้หญิง มีแฟนไปจีบผู้หญิงว่างั้น
อกหักเลิกกันตอนนั้นทำงานอยู่โรงหนังภาพยนตร์แล้วแบบ
แล้วหญิงอ่ะหญิงเด็กที่ไหน
เขาชื่อไอ้นึกเป็นลูกเด็ก
เดี๋ยวก่อนชื่อไอ้นึกชื่อที่บ่งบอกแล้วผู้ชายแน่นอน
ไม่ชอบไอ้นึกเลย
แล้วก็แบบ sensitive พอเลิกอกหักกันไปปุ๊บยืนอยู่ในโรงหนังรอเก็บโรงภาพยนตร์เก็บพวกของอะไรต่างๆปุ๊บมีเพลงกลับมาได้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้
ได้ยินเพลงได้ยินเพลง
ร้องไห้เหรอทำงานอยู่ร้องไห้น้ำตาไหล
อะไรอย่างนั้นไปแล้วก็เลยพันพัวมาจนถึงทุกวันนี้ที่แบบว่า พอเราได้ทำงานที่ด้านการแสดงอะไรเงี้ยก็เลยยิ่ง sensitive เข้าไปเวลาดูอะไรที่แบบว่าอินอินซึ้งซึ้งๆก็จะ
อินใช่ไหม
ร้องไห้ดูหน้าพี่ติ๊กดูแล้วก็แบบเฮ้ยพี่ติ๊ก
นี่พี่ติ๊กเนี่ยเขาเห็น
อะไรเงี้ย
เดี๋ยวพี่ไปเปียโนอีกนะพี่ไปเปียโนนะ ถ้าไม่ได้ปั๊บไปเปียโนทันที
ถ้าออกงี้คุณตุ้ยเขาเป็นคน sensitive นะ sensitive เรื่องความรักเรื่องอะไรอย่างงี้เฮ้ยนี่บ้านพี่จะเปิดร้านอาหารนะ
ครับเปิดร้านยังเปิดยังเปิดแล้วเหรอ
เปิดแล้วเปิดแล้ว
เปิดที่ไหน
ก็ไปซอย1นะใครสนใจไปกินได้นี่
เออ
ไปดูที่วันนี้
แล้วเขาได้ข่าวว่าจะปิดแล้วเหรอ
ยังเปิด
เฮ้ยกุ้งพา
มาตุ้ยไปเจอแม่กันดีกว่าครับ
เชิญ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 ไปเจอคุณแม่ก่อน
ไปเจอแม่
แล้วเดี๋ยวเอาจะถามว่าเฮ้ยเป็นไงอร่อยไหมไม่
เอาละ
กลับมากลับมา
เราจะไปละเราจะไปละ
ไปหาเสียงไง
ไปด้วยไปด้วย
ไปหาเสียงก่อนไปหาเสียงก่อนไปหาเสียง
เฮ้ยมึงออกไปแล้วมึงจะได้ตามไปเฮ้ย
เดี๋ยวไปหาเสียงก่อน
เอาลูกเอาไปลูกลืมลูกเร็วเร็ว
แม่คะมาแขกมาเยี่ยมบ้านอีกแล้วน้องตุ้ยเอง
สวัสดีค่ะ สวัสดี
เพลงฟังละครตลอดเวลานะคะ
ค่ะ
ครับ
วันนี้แม่ทำอะไรคะแม่
มาม่าผัดซีอิ๊วค่ะ
โอ้โห นี่แม่เลือกใช้มาม่าโปรตีนไข่ด้วยเหรอคะ ที่เขาว่ามีวิตามินเอ มีธาตุเหล็กแล้วก็ไอโอดีนน่ะเหรอแม่
ใช่แล้ว
ช่วยบำรุงร่างกายใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว
อื้อหือเอายังแม่
เลี้ยงลูกโตเร็วดีด้วย
ทำไมอ่ะโตเร็วกว่าข้าวไหม
ก็มันประหยัดไง
อันนี้เพิ่มความอร่อยโดยการไม่แกะซองใช่ไหมแม่
ทำไม
ไม่ต้องวายเสียงดังทีตกใจหมด
ใครอ่ะ
กุ้งอ่ะสิ
อ้าว
แม่ก่อนอื่นเดี๋ยวทำกับข้าวแหวนเหวินถอดฝากไว้ที่ผมก่อนไหมฮะ
แม่เขาเป็นคนชอบโชว์ของ
เดี๋ยวแหวน
ไม่ได้ เดี๋ยวไม่ เดี๋ยวไปให้คุณมาหมด
โอ้โห เห็นไหมติดตามไหมครับ ติดตามไหมครับตุ้ยพี่บอกแล้วแม่พี่เนี่ย
คุณแม่ดูอยู่ใช่ไหมฮะ
ดูจ้ะ
ผมเล่นเป็นอะไรฮะนางมา
ไม่ใช่
อย่ามาทดสอบชาวปัญญาแม่พี่อย่างนี้
แฟนนางมา
เล่นเป็นนางมาอะไรอย่างงี้
แต่ชื่อไม่ต้องมาถามกัน
ชื่อว่าอะไรครับ
ที่แย่งกับผู้ใหญ่ลีอยู่อะ
ชื่ออะไรครับ
เวลานี้ไปติดไอ้ยายคนอีกแจนๆหน่อยอะ
ไม่ตอนท้ายๆมันกินยาเบื่อหนูตาย
ความจริงคุณเนี่ย
ตายยัง
อะไรนะครับ
ตายยัง
ยังครับ ถึงแม้ในละครผมจะตายแต่ผมไม่เคยตายไปจากใจแม่นะจ๊ะ
โอ้โห คุณตุ้ยครับ เล่นมุกทางหวานจนแม่ชายยังอาย ผู้ชายอะไร หวานได้ใจจริง ๆ หวานขนาดนี้สงสัยมดต้องเรียกพี่แล้วไหมครับคุณตุ้ย